กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะฮะ อีเวนต์ใหม่มาแล้วเราไปดูกันเลย อ่า วันนี้ก็ ผมเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรร้อนในในปากอีกแล้วเป็นบ่อยมาก ก็ถ้าพูดติดขัดขออภัยด้วยนะฮะ เวลาน่ารักอะ อันนี้เลอบัง เวลา ชัดเจนเป็นจี้ตัวละครนะครับเป็นหมีซะด้วยใช่ไหม เรามาดูความสามารถของจี้กันนะครับ ใช่ไหม ท่องเที่ยวไม่มีอะไรเข้ามา ลูกเต๋า ลูกเต๋าใหม่ไม่มี แล้วก็เอ่อจี้ มี ไม่มีอีเวนต์รวม จี้ใหม่ มีราชาโจรสลัดนะ ก็ เมื่อฝ่ายข้ามตกพื้นที่ของเรานะครับเพิ่มค่าผ่านทาง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และเมื่อฝ่ายข้ามตกพื้นที่ของฉัน เมื่อ ที่ล็อกเอฟเฟกต์ ฮะ เมื่อฝ่ายข้ามตกพื้นที่ของฉันที่ล็อกเอฟเฟกต์ค่าผ่านทาง ที่ถูกคูณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง ฝ่ายข้ามไม่แสดงผล ยกเว้นค่าผ่านทางไม่แสดงผล เมื่อฝ่ายข้ามตกพื้นที่ของฉันที่มี ล็อกเอฟเฟกต์ค่าผ่านทางที่ถูกคูณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางไม่แสดงผล เออคุณผู้ชม หมีเป็นหมีที่แพงมาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือนหมีเนอร์ หมีเนอร์ยังมีโอกาสไม่ออกใช่ไหมอันนี้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ยังไงก็ออกอะถ้าฝ่ายห้ามตกอะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีเมืองด้วย โหดกว่าหมีเนอร์ แต่ skill ที่พ่วงมาด้วยคือเราต้องมี จี้ที่ล็อกเมืองคูณครับ ถ้าศัตรูตกที่เมืองคูณ ที่ถูกล็อกไว้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยฝ่ายห้ามตกพื้นที่ของฉันที่ล็อกเอฟเฟกต์ค่าผ่านทางที่ถูกคูณเนี่ยล็อกก็คือกุญแจ ถ้าเป็นเมืองที่มี buff ธรรมดาก็คือมี buff ธรรมดาเนี่ย อันเนี้ยต้องถูกล็อกด้วยเนี่ย ต้องมีจี้ อาจจะมีจี้เมืองคูณมาในเร็วๆนี้นะฮะ ก็ ค่อนข้างดีนะสำหรับผมนะ ต้องดูวิธีหาว่ามันหายากไหม อืม ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันมันดีนะ เออ เมืองมันแพงมากอะ แบบไม่ต้องหวัง เมืองอื่นนะ ไม่ต้องหวังสี่เมืองอะ มันสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มาดูวิธีหากันสักหน่อย ไม่มีอีเวนต์รวมนะครับ วิธีหา ก็ ให้หามีดใช่ไหม ดาบของหมีโจรสลัดสามชิ้น แล้วก็ หมวกหมีโจรสลัดสามชิ้นนะครับ เอ่อ มีดสองอันสามารถแลกเป็น ออฟแสงได้ หมวกสองอันแลกเป็น จี เอส ได้ ว้าว ที่พอใช้ได้ก็ เฮ้ย ทำไมปืนฟองสบู่เป็น S บวกเลยอะ แต่อย่างอื่นเป็น S จี เอ็ม ต้องกดผิดแน่ๆ คลิก S เป็น S บวกเนี่ย <laughs> โอ้ จี เอ็ม ก็ G ที่พอใช้ได้ก็ สาม G บนนะครับ ลมแม่นยำนะ รองเท้าบับเบิ้ล แล้วก็หมวกสงกรานต์นะครับผม ประมาณนี้ เรื่องหายากไหม ผมก็ต้องลองเปิดแพ็คฟรีนะ ถ้าได้สัก สองสามชิ้นก็อาจจะทำ แต่ถ้าไม่ได้เลยก็ไม่ทำ เพราะว่าผมเจ็บจาก น้องนาเดียเยอะมากๆ พันห้าร้อย เพชร ไม่ใช่พันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันเพชร ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ยัน ไม่ได้ยันเลยสักใบ เฮ้ย มา จี้ดองดีกว่า ฮัลโหล ต้องรีเฟรชมันหน่อยนะคุณผู้ชม ที่ดองหมดเหรอ จี้ผมไปไหนหมดอ่ะ เอามาละ A ถึง S พวก A บวกนี่ใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชม พวก A บวกถึง S ต้อง A ถึง S เท่านั้น เพราะว่าวัตถุดิบของเราเป็น A นะฮะ โอ้ กดผิดอีกแล้ว กดไม่ดูอะไรเลย แสง S บวก เอาไปรวมจี้ได้ เฮ้ย ไม่มีเลย อือหือ อือหือ ขอสักอันก็ไม่ได้เนาะ ก็ผมขอ สำหรับตัวผมเองนะครับขอพักการทำอีเวนต์ก่อนนะครับ เออแต่มันเป็นจี้ที่ดีนะ ผมก็คิดจะทำแหละถ้าผมไม่เจ็บจากอีเวนต์ที่แล้วนะครับ อีเวนต์ที่แล้วสอนให้ผมรู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเพชรแค่ไหน คุณก็จะไม่ปิดอีเวนต์ได้เหมือนกัน นะ ยิ่งมีเยอะยิ่งเจ็บมากนะครับ สำหรับหมีตัวนี้เป็นหมีที่ดีควรทำนะครับถ้า คุณผู้ชมนะครับมีทุนทรัพย์ที่จะทำก็ขอให้คุณผู้ชมปิดกันน้อยๆแล้วกันนะฮะ มันเป็นหมีที่ดีเลยล่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ต้องพึ่งอะไรเลย และถ้าเขาตกเมืองคูณของเรา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ายกเว้นค่าผ่านทางไม่ออกก็ เหมาะกับ เขาคาซัดหรือเปล่าที่เป็นตัวน้ำแข็งที่เรียกไป เรียกฝั่งข้ามได้นั่นแหละ ที่ตกเมืองตัวเองแล้วค่าผ่านทางมันจะล็อก ตัวนั้นน่าจะคอมโบอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวเนี้ยคุณผู้ชม เนี่ย skill มันเนี่ย เมื่อตก land เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายมาเวล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกฝ่ายข้ามมาเนี่ย และเมื่อตกพื้นที่ของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกเมืองคูณ และเพิ่มค่าผ่านทางด้วยเนี่ย ตัวเนี้ย ดีนะครับ ล็อกเมืองแล้วเรียกเขามานะ อ่ะ combo กันครับ combo กัน แต่เดี๋ยวผม ขอผ่าน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่นั่งชมมา ถึงเก้านาทีนะครับ คลิปนี้ผมขอไม่ตัดแล้วกันนะฮะ ขอแบบ ให้คุณผู้ชมฟังผมพูดสดนะฮะ วันนี้ก็ไปแล้วฮะ สวัสดีครับผม